สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ เราจะมา พามาพิสูจน์กันนะครับ ว่า การดูค่าไมครอนนะครับ ของ ที่ไมครอนเกจนะครับ ดูว่าการแวคคัมเนี้ย สามารถดึงความชื้นออกจากระบบได้หมดแค่ไหนนะครับ จริงหรือเปล่าที่ว่าต่ำกว่า 1,000 ไมครอน หรือว่าต่ำกว่า 500 ไมครอน คือความชื้นออกจากระบบหมดแล้ว นะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับ ผมจำลองระบบโดยการใช้ขวดใสนะครับ แล้วก็มีน้ำอยู่ข้างในนะครับ แต่เราไม่ใส่น้ำเยอะนะครับ เพราะว่าระบบจริงๆ ระบบ เครื่องปรับอากาศหรือว่าระบบเครื่องทำความเย็นมันไม่ได้มีน้ำเยอะเยอะมากนะ ผมก็จำลองใส่น้ำเข้าไปแค่นิดเดียว ก็จะมีผิวขวดเนี่ยมีหยดน้ำให้เห็นนะครับ ลองสังเกตดู เห็นไหมครับ มีน้ำไหลอยู่ ผมก็จะใช้น้ำแค่นี้พอ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าขวดนี้จะแห้งไหมนะครับ ถ้า ค่าไมครอนลงได้ต่ำกว่า 500 นะครับ ตอนนี้ผมก็เดินไมครอนเดินเครื่องแว็กตัวเปล่าเพื่อดูนะครับว่าประสิทธิภาพเครื่องแว็ก สามารถทำงานได้จริงไหมนะครับ ก็ตัวเปล่านะครับ ก็ได้ประมาณนี้นะ ก็อันนี้ที่ปลายทางนะครับ ที่ปลายท่อก็ได้ประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะมาใส่ อุปกรณ์เข้าไปนะครับเดี๋ยวผมขอตั้ง กล้องไว้ก่อน เดี๋ยวผมตั้งกล้องไว้ก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพอติดอุปกรณ์เรียบร้อย ผมจะพาเข้าไปดูใกล้ๆกันอีกทีหนึ่ง ผมก็จะเอาเจ้า วาล์วเกจตัวนี้นะครับ ใส่เข้าไปที่ขวดเพื่อทำการแวคคัมนะครับ เดี๋ยวเราก็จะทำการแวคคัมขวดนะครับ ผมขอ ยึดผูกยึดไว้ก่อนนะครับ ให้มันแน่น กันมันล้มนะครับ ไม่ต้องก็ได้ ไม่ล้มมั้ง นะครับ ไปเราไปดูใกล้ๆกัน นี่นะครับ ขวดที่มีน้ำอยู่นะครับ มีน้ำอยู่ เดี๋ยวเราก็จะทำการเปิดวาล์วตัวนี้นะครับ เพื่อทำการแวคคัมนะครับ เหมือนเราเปิดวาล์วระบบแวคคัมนะครับ ค่าไมครอนก็จะหายไป นะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าขวดจะแห้งไหมนะครับ แล้วก็ค่าไมครอนจะลงเท่าไหร่ นะครับ เราลองมาดูขวดกันนะครับ ขวดยังมี หยดน้ำอยู่นะครับ ยังมีหยดน้ำให้เห็นนะ เห็นไหมครับ แล้วก็ยังมีน้ำ ก้นขวดยังมีน้ำอยู่นะครับ มีน้ำอยู่ ตอนนี้ไมครอนยังไม่ลงนะครับ ไมครอนยังไม่ลงเลย ตอนนี้ไมครอนเริ่มลง ตัวเลขเริ่มมาแล้วนะครับ น้ำที่เกาะที่ผิวขวด ที่เปียกๆเกาะที่ผิวขวดหายไปนะครับ เริ่มหายไป แต่ว่าน้ำที่ก้นขวดยังมีอยู่นะครับ ยังมีให้เห็นอยู่ ไมครอนตอนนี้ลงมาที่ 3,000 ฝ่านะครับ นะครับ น้ำยังมีอยู่นะครับ น้ำก้นขวดยังมีอยู่เห็นไหมครับ ยังมีน้ำอยู่นะ ค่าไมครอนตอนนี้ลงมาที่ 2,900 นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาขวดผูกไว้ เอาวางนอนไว้ท่านี้ก็ได้ ไม่หล่น ไมครอนตอนนี้อยู่ที่ 2,500 นะครับ เรามาดูน้ำกันนะครับ น้ำยังมีนะครับ น้ำก้นขวดยังมีเห็นไหมฮะ เห็นไหมยังมีน้ำอยู่นะ ยังมีน้ำให้เห็นนะครับ ไมครอนที่ปลายทางนะครับ ไมครอนที่ปลายทางอยู่ที่ ตอนนี้อยู่ที่ 1,900 นะครับ ส่วนไมครอนที่ตัวเครื่องแว็กไม่ลงเลยนะครับ น้ำก็เริ่มน้อยลงนะครับ ถ้าสังเกตดูนะครับ ผมเอานิ้วมาสัมผัสที่ก้นขวดรู้สึกเย็นๆนะครับ น้ำยังอยู่นะครับ เห็นไหมครับ นะยังมีน้ำอยู่นะครับ เห็นไหม ยังมีน้ำอยู่นะครับ ค่าไมครอนตอนนี้อยู่ที่ 1,950 นะครับ หลังจากการทดลองนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมต้องถ่ายน้ำมันทิ้งเลยนะครับ น้ำมันเครื่องแว็กที่เราใส่เข้าไปใหม่เนี่ยเราต้องถ่ายทิ้งเลยนะครับ เพราะว่าเราแว็กส่วนที่เป็นน้ำมาเยอะ อันนี้เรียกว่าเยอะนะครับแววความชื้นขนาดนี้นะครับ ก็เมื่อกี้นี้ผมใส่น้ำเข้าไปประมาณเนี้ยคลิปแรกนะครับ เพื่อดูว่ามันเดือดไหมนะครับ แล้วก็ น้ำมันเครื่องแว็กกลายเป็นแบบนี้เลยครับ กลายเป็นน้ำนมเลย อันนี้น้ำมันนะครับ น้ำมันเครื่องแว็กที่ถ่ายออกมากลายเป็นน้ำนมไปเลยครับ จากเดิมนะครับ น้ำมันเครื่องแว็ก จะเป็นสีประมาณนี้ อันนี้มันก็ดูดซับความชื้นเข้าไปนะครับ ก็เลยกลายเป็นสีน้ำนมเลย น้ำเริ่มน้อยลงแล้วนะครับ ขวดเย็นเจี๊ยบเลย ค่าไมครอนนะครับอยู่ที่ 1,700 นะครับ ตัวเลขที่เครื่องนะครับ ไมครอนที่เครื่องนะครับ ยังอยู่หลักหมื่น แล้วก็ ไมครอนที่ปลายทางนะครับ อยู่ที่ 1,700 1,800 นะครับ 1,750 สวิง 1,800 นะครับ อันนี้ที่ตัวเครื่องแว็กนะครับ ดูน้ำว่าหมดยังนะครับ ใกล้จะหมดแล้วครับยังมีให้เห็นอยู่อีกนิดๆนะครับ ไมครอนตอนนี้ลงมาที่ 1,400 แล้วนะครับ ที่ตัวเครื่องแว็กยังอยู่หลักหมื่นอยู่นะครับ น้ำยังไม่หมดนะครับ ยังมีให้เห็นอยู่นะครับ ยังมีให้เห็นอยู่นิดๆนะครับ ตอนนี้ค่าไมครอนของตัวเครื่องนะครับ ลงมาอยู่ที่ประมาณ 2,000 นะครับ 1,000 กว่านะครับ ที่ตัวปลายทางก็อยู่ที่ 1,200 นะครับ ที่ปลายทางนะครับ 1,100 แล้วครับ เดี๋ยวดูนะครับว่าต่ำกว่า 1,000 น้ำจะแห้งหมดจริงไหมนะครับ ที่ขวดนะครับ ตอนนี้เริ่มต่ำกว่า 1,000 แล้วนะครับ เริ่มต่ำกว่า 1,000 แล้วนะครับ เรามาดูน้ำที่ขวดกันนะครับ น้ำที่ขวดยังมีอยู่นิดๆนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ที่ก้นๆนะครับ ยังมองเห็นอยู่นิดๆนะครับ ยังไม่แห้งซะทีเดียวนะครับ แต่ว่าไมครอนนะครับ ลงมาเกือบๆต่ำกว่าแล้วครับ ใกล้เคียงกันนะครับ ระหว่างไมครอนตัวที่อยู่ที่ตัวเครื่องนะครับ ตัวเครื่องแว็กนะครับ กับตัวที่อยู่ปลายทาง ค่าได้ใกล้เคียงกันนะครับ ก็ตัวที่อยู่ที่เครื่องแว็กก็ค่าจะสูงกว่านิดหนึ่ง นิดหน่อยนะครับ ณ ตอนนี้นะครับ ตอนนี้ก็ค่าต่ำกว่า 1000แล้วนะครับ เรามาดูน้ำกัน ยังมีนะครับ เห็นไหมครับ ยังมีก้นๆขวดอยู่นิดๆนะครับ จะมองเห็นกันไหมเอ่ย มองผ่านกล้อง นี่ครับ มุมนี้จะเห็นอยู่หน่อยหนึ่ง ยังมีน้ำอยู่นะครับ ยังมีน้ำอยู่นิดๆนะครับ เห็นไหมครับ นะครับ 800 กว่าไมครอนนะครับ 800 กว่านะครับ ตอนนี้ 800 900 นะครับ สังเกตดูครับ ยังมีน้ำอยู่ครับ แสดงว่าต่ำกว่า 1,000 นี่ ยังใช้ไม่ได้นะครับ ถือว่ายังใช้ไม่ได้นะครับ ยังมีความชื้นอยู่หลงเหลืออยู่นะครับ นี่นะครับ อันนี้ที่ตัวเครื่องแว็กนะครับ เครื่องแว็กกับตัวปลายทาง ก็ตัวเลขก็ไม่ทิ้งกันเยอะนะครับ ถือว่าไม่ทิ้งกันเยอะเนาะ เดี๋ยวลองดูนะครับว่าจะได้ต่ำกว่า 500 ไมครอนไหมนะครับ ถ้ามีความชื้นอยู่ ที่ปลายทางอยู่ 800 นะครับ ปลายทางนะครับ ปลายทางอยู่ 800 นะครับ น้ำหายไปแล้วครับ น้ำหายไปแล้วนะครับ แห้งแล้วนะครับ ขวดแห้ง ก็ยังมีนิดๆ มีแค่ให้เห็นอยู่นิดๆ นิดๆนะครับ ยังอยู่ที่ 800 เนาะ นะครับ 700 กว่าไมครอนนะครับ 800 นะครับ ตัวซ้ายมือเป็นตัวเครื่องแว็กนะครับ ตัวขวามือเป็นตัวปลายทางนะครับ ก็เรามาดูน้ำ น้ำตอนนี้ก็หายไปหมดแล้วนะครับ ตอนนี้หายไปหมดแล้ว ขวดแห้งแล้วนะครับ ขวดแห้งแล้วนะครับ อยู่ที่ประมาณ 800 นะครับ 700 กว่า 800 นะครับ ฉะนั้นต่ำกว่า 1,000 ผมว่าในความคิดผมว่ายังใช้ไม่ได้นะครับสำหรับการวัดที่ปลายทางนะครับ ถ้าต่ำกว่า 1,000 ผมว่ายังใช้ไม่ได้เนาะ ผมว่าถ้าต่ำกว่า 500 อ่ะน่าจะโอเคนะครับสำหรับความชื้นในระบบ แต่ถ้าต่ำกว่า 1,000 ผมว่ามันยังมีอยู่ครับเนาะ อันนี้ก็แห้งละเรียบร้อย ก็คลิปนี้ก็น่าจะมีประโยชน์เล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับการแวคคัมนะครับ ว่าจะใช้เวลา หรือว่าจะดูที่ค่าไมครอนนะครับ ก็ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าน้ำแค่หยดเดียวหยด2หยดเมื่อกี้นี้เราใช้เวลากันแว็กนานกี่นาทีนะครับกว่ามันจะแห้งไป ก็ถ้ายังไงก็ต้องลองพิจารณาดูนะครับสำหรับคลิปนี้ โอเคนะครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวผมปิดก่อนโอเค ขอบคุณครับ